แห เรียกขนาดนี้ต้องไม่แห้งหวาน อาๆสวัสดียามเย็นจ้ะพี่จ๋า โอ้ คนก็ตกใจ ปลา ตกใจคนเออให้มันได้อย่างงี้ สิ สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ ไอ้นั่นต้อง
Sensodyne Repair Protect
ทายทุกท่านด้วยนะคะสวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะ วันนี้เราก็นะฮะเราก็ได้นะฮะขอแสดงความเสียใจเนาะนะฮะกับ สาย YouTube นะอีกท่านหนึ่งเนาะซึ่งเราก็รู้จักกันดีก็ขอแสดงความเสียใจณตรงนี้ด้วยเด้อนะครับนะ ก็ขอให้คุณลุงไปสู่สุคตินะครับผมเนาะ นะฮะไปสู่สุคติแล้วก็ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับผมเนาะนะสำหรับคุณลุงคำล่าเนาะนะครับขอแสดงความเสียใจด้วยครับ เห็นแดดนะฮะพอดีเห็นแดดออกนะฮะพอดีเดินมาถามเขาว่าให้อาหารปลายังบอกยังนะฮะยังก็เลยนะเอามาให้เพราะว่าเขาเจ้าของบ้านเขาก็ไม่สบายเนาะนะฮะ ทีแรกก็คิดว่าจะไม่ได้ขึ้นหรอกนะฮะเห็นเข้าฝนมาด้วยอะไรด้วยก็เลย นะฮะ ว่าจะไม่ขึ้นนั่นแหละนะครับ นะฮะพอดีปลาเขาก็ยังไม่ได้กินอาหารนะฮะ ฝนฟ้าก็ ทยอยจางลงกันเลยต้องมาให้สักหน่อยหนึ่ง นะครับ จะมากจะน้อยยังไงก็ให้ไปก่อนนั่นแหละนะฮะ